สวัสดีครับ โขมนะครับก้องเกียรติโขมศิริครับก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครับก็มีผลงานที่ผ่านมา ยาวนานพอสมควรนะครับก็ตั้งแต่ลองของ ขุนแผนฟ้าฟื้น จนถึงขุนพันธ์ ทั้งทุกภาคนะฮะปัจจุบันก็มีเรื่องเสือนะครับที่ฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ร่วมสนุกกันได้แล้วก็ ในปลายปีนี้4 ธันวาก็จะมีภาพยนตร์ ข้างบ้าน จาก Ghost Radio ครับผม ก็ จริงๆเสือเนี่ยเสือนี่เราทำกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะแต่มันก็มาเสร็จเอาต้นปีทีนี้แหละ เสือก็เป็นงานหนัก เอาเสือก่อนเสือเป็นงานหนักงานแอคชั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องการสร้างจักรวาลใหม่ของเสือเพราะฉะนั้น โดยที่บอกว่าไม่ได้อยากให้ไปยึดติดกับความเป็นขุนพันธ์มากนักแต่ยังอาศัยว่าโอเคมันอยู่ในจักรวาล หนังแอคชั่นแฟนตาซีนี่แหละเพียงแต่ว่าเสือก็จะเป็นรสชาติใหม่ที่ยัง มุ่งมั่นที่จะทำหนังแอคชั่นให้มันสนุกมากขึ้นให้มันมี direction ของการแอคชั่นที่มันแปลกตามากขึ้นและมันใหม่มากขึ้นรวมถึงเขาเรียกว่าเทคนิคการทำงานเทคนิคการถ่ายทำด้วยซึ่ง ก็ยอมรับว่ามันเป็นงานที่หนัก คนเยอะมาก production ใหญ่ แต่สนุก ตั้งแต่เราวาง direction บนหน้ากระดาษและเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าอันนี้เราจะใช้วิธีนี้นะอันนี้เราจะใช้วิธีอย่างนี้นะหรือแบบไอฉาก long take ในเรื่องอะไรเงี้ยว่าแบบ พอตอนคุยกันทุกคนมันก็จะมี react นี่แหละโอ้โหเอางี้เลยพี่เอางี้เลยเหรอเราจะไปงี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ก็บอกเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละก็หาวิธีทำกันว่ามันจะทำกันได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็ทำให้เสือ ออกมาเป็นงานที่โหดโหดในแง่ของการทำงานคือบริษัทก้องเกียรติโปรดักชั่นเนี่ย ทำสิ่งนี้มาตลอดก็คือการยืนหยัดเรื่องของการทำงาน12ชั่วโมง นะครับ12ชั่วโมงพยายามไม่เกินถ้าเกินก็พยายามก็ไม่พยายามหรอกถ้าเกินเราก็ต้องมี OT เพราะฉะนั้นมันบริหารพอเรา direction เรา เยอะใหญ่แล้วเนี่ย มันก็ต้องบริหารให้อยู่ในงบประมาณด้วย เพราะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่า ให้มีฝีไม้ลายมือกันขนาดไหนตั้งใจกันขนาดไหนเราก็ไม่สามารถอยู่บน ชนะเงื่อนไขของเวลาได้ไงพอ12ชั่วโมงมันก็ต้องหยุด พอมันหยุดปุ๊บคราวนี้มันต้องการความแม่นยำและมืออาชีพของทีมทำงานมากว่าโอเคเราซ้อมกันมาขนาดนี้เราวางแผนกันมาขนาดนี้แล้วนะเมื่อถึงหน้างานปุ๊บ ข้อผิดพลาดมันต้องน้อยที่สุดเพื่อรันให้ได้สิ่งที่เราอยากได้ให้มันเยอะที่สุดใกล้เคียงที่สุด ก็ผ่านไปได้ ก็ ที่เห็น feedback ออกมาจากการที่ผู้ชมได้ดู แล้วหลาย ๆ คนชอบนะครับ ก็ขอบพระคุณขอบคุณมาก ๆ ที่สนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ สนุกกับความตั้งใจของพวกเรานะข้างบ้านข้างบ้านเนี่ยเป็นโปรเจกต์ของปีนี้ พอมันเสร็จเสือพี่ก็ทำข้างบ้านต่อ ข้างบ้านก็เป็นโปรเจกต์ที่ได้มาจากGhost Radio มันเป็นเรื่องที่อยู่ใน Ghost Radio อยู่แล้วเขาก็ของพี่แจ็คเนี่ยเขาก็ส่งมา4-5เรื่องนี่แหละ ต้องเล่าก่อนอย่างนี้ว่าที่มาที่ไปของข้างบ้านเนี่ยมันเกิดจากการที่บริษัทฉายแสง กับทางพี่แจ็ค Ghost Radio เนี่ยเขา collab กัน เป็นบริษัทลูกขึ้นมาอีกอันหนึ่งชื่อว่าบริษัท Ghost Light Ghost Light ทำหน้าที่แบบ หวังว่ามันจะเป็นแบบ Blumhouse ของฝรั่งที่แบบเป็นบริษัทที่ผลิตหนังผีหนัง horror อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลัก ก็ให้พี่เนี่ยเปิด เรื่องแรกของบริษัทนี้เขาก็ส่งมา4-5เรื่องเราก็เลือกเรื่องว่าจะเอาเรื่องไหนก็สุดท้ายมันมาโดนกันที่ข้างบ้าน เพราะว่า สิ่งที่พี่ชอบมากๆในข้างบ้านก็คือ เรื่องนี้มันใช้เวลาเล่าเข้ามาในรายการถึง4 ปี คือปีหนึ่งเขาก็โทรมาเล่าทีหนึ่งอีกปีหนึ่งก็โทรมาเล่าทีคือมันก็เกิดคำถามแรกคำแรกว่า เฮ้ยคนคนหนึ่งแม่งโดนผีหลอกอยู่4 ปีนี่มันยังไงวะ มันทำไมมัน ไม่มันเออทำไมมันมีเรื่องอะไรเหรอมันถึงต้องถูกหลอกกันอยู่4 ปี มึงไม่บ้าไปซะก่อนเหรอหรือมันยังไงมันมีอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง นะครับ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ยอดคน ฟังสูง ต้นต้น top five อะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องมันก็สนุกจริงแหละ เรานั่งฟังว่าเออเรื่องมันก็สนุกจริง แต่ว่า การทำเรื่องที่มันรู้จักกันอยู่แล้วอะแล้วเอามาทำเป็นหนังเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือโอเคเรามีแฟน เป็นฐานเดิม แต่พอเป็นหนัง มันแค่เปลี่ยนเรื่องเล่าเป็นภาพมันอาจจะไม่พอ มันพี่ก็เลยต้องมันจะต้องมีความเป็นหนังอ่ะโดยเฉพาะว่าโอเคมันผ่านตา มุมมองของ ทางเราของทาง พี่อะไรอย่างเงี้ยพี่เราต้อง balance ระหว่างการรักษาสิ่งเดิมเอาไว้ และเพิ่มเติมสิ่งใหม่โดยไม่หลุดจากโทนออกไปมากนักอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้เขา ว่าเข้ามาแล้วแบบโอ้มันก็เรื่องเดิมนี่หว่า ก็ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็อยากให้มันมีอะไรขึ้นมาบ้าง ในแง่ของการเล่าเรื่องนะครับถือว่าเป็นงานที่ พอใจ พอใจพอใจดีจะแล้วก็ taste มันดีอ่ะคือจากโปสเตอร์จากอะไรเท่าที่ได้เห็น มันก็เดินทางไป ตั้งบูธที่คาน ที่ปูซานที่อะไรมา มันก็ได้รับ feedback ที่ดี ได้รับ feedback ที่ดีทีเดียวเลยครับ ก็จริงๆเคยทำ Take Me Home นะเคยทำสุขสันต์วันกลับบ้านมาก่อนคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยหนังผีเป็นหนังที่ทำยาก ในมุมว่ามันมีเยอะสำหรับพี่นะ หนังผีเหมือนหนังรัก ผีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สำหรับพี่นะความเห็นส่วนตัว เวลาเราทำงานเราจะ ถ้าเราวัยรุ่นทำไมเราวัยรุ่นทำไมเรา20กว่า30กว่าเราจะเห็นความรักแบบหนึ่ง เราจะเข้าใจความรักแบบหนึ่งเราจะอยากทำหนังรักมาก พอวันเวลามันเลยไป รูปแบบความรักมันก็เปลี่ยน เช่นกันอย่างไงอย่างนั้นความกลัว ผีเนี่ยมันตอบโจทย์วัยรุ่นนะ มันตอบโจทย์วัยรุ่นมากกว่าคนแก่ แก่มากๆบางทีมันเฉยชากับไอ้เรื่องแบบนี้พอสมควรเพราะฉะนั้น พี่ก็โตขึ้นพอพี่โตขึ้นปุ๊บเนี่ย การจะกลับไปทำหนังในกลุ่มที่มันต้องยังต้องเชิญชวน ทำหนังผีมันก็เหมือนบ้านผีสิงอ่ะ เนี่ยมันว่าเฮ้ย target ที่เราอยากย้ายเข้าไปดูนี่ก็คือกลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราเฉยยังวะภาษาหนังภาษาของการหลอกผีแม่งมีมาเป็นร้อยเป็นพันละ คุณจะทำยังไงกับสิ่งที่แค่เสียงเงียบประตูเปิด สมองเขาทำงานแล้วว่าแบบเดี๋ยวค่อยดูนะมันจะมาเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นไปอย่างนี้แน่ๆไอ้ลูกล่อลูกชนเนี่ยเราจะหาที่อยู่ตรงไหน ก็เลย เบรกการทำหนังผีไปประมาณนั่นแหละ9 ปีแต่พอเรื่องนี้มัน ถึงเวลาแหละ พอมันถึงเวลาก็เลยอยากทำก็รู้สึกว่าถึงตอนนี้มัน สนุกว่ะคือเวลาถ้าเราไม่สนุกอะไรเราก็จะไม่ทำนะ เราก็ไม่ทำอะไรเงี้ยถ้าเราสนุกเนี่ยถึงไหนถึงกันใช่ไหมอย่าง เสือเนี่ย ถามว่ามันเป็น production ใหญ่สุดไหม มันก็ใหญ่คือพี่อ่ะ พี่สนุกกับการทำ production ใหญ่ๆหมายว่ามันเป็นความท้าทายตัวเองเหมือนกันว่า พี่โตมาจาก production ลองของสมัยก่อนนู้นนานมากแล้วหนังเรื่องแรกของพี่คือลองของ งบประมาณลองของมันน้อยมากมันประมาณ12 ล้านถึง15 ล้านสมัยนู้นนะ สมัยนู้นสมัยนี้ก็ ไม่เปลี่ยน <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะในยุคพี่ตอนนั้นน่ะหนังไทยมันแบบ หนังกลางๆนี่ก็ต้อง30 ล้าน20 ล้านขึ้นแต่ว่าอยู่ดีมันก็ดั้มลงมาตอนนั้นที่ได้ทุนมาเพราะว่าเป็นผู้กำกับใหม่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากเสี่ยงมากเขาให้ทุนมันประมาณนั่นแหละ12 ถึง 15 ล้านนักแสดงคัด cast ใหม่หมดมี main ที่คนจำได้เป็น star คนเดียวคือมะหมี่ ย้อนกลับไปลองของเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยความท้าทายชีวิตพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก on production ที่มัน big scale big scale ขึ้นเรื่อยๆว่ะอะไรเงี้ยก็มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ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 เอาอยู่บ้างเอาไม่อยู่บ้างเรียนรู้ไป จนขุนพันธ์ก็ใหญ่ไอ้นี่ก็มาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ไปทำ Bangkok Breaking ของ Netflix เวอร์ชันหนังเนาะเวอร์ชันก็จริงๆก็กำกับทั้งสองเวอร์ชันแหละแต่ว่า เวอร์ชันที่มันแอคชั่นมากๆคือเวอร์ชันที่เป็นหนังคือฝ่าทรกเบื้องเทวดาอันนั้นก็ big production อันนั้นก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แต่ว่าแอคชั่นมันไม่ได้ใหญ่มันไม่เท่าเสือไง เพราะว่ามันก็ยังเป็นแบบ สู้กันไล่ล่าอะไรแบบยังเขาเรียกว่าหนังรูปแบบหนังมันไม่เหมือนกันนะมันใหญ่ด้วยโครงสร้างอะไรบางอย่างแต่ว่าเสือเนี่ยมัน เต็มไปด้วยแอคชั่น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 ซึ่งโจทย์ของมันเป็นแบบนี้ ก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่มีแอคชั่นเยอะสุดดีกว่า แอคชั่นเยอะสุดและทุกแอคชั่นถูกดีไซน์หมดแต่มันกลับเข้ามือหมายความว่ามันกลับรู้สึกว่า เราไม่ยากกับมัน ทั้งที่มันยากขึ้นนะทุกองค์ประกอบมันยากขึ้นหมดเลยแต่เราชินมั้งเรารู้ว่า เราเล่นมันจนรู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะหมายถึงว่ากับเรากับทีมงานด้วยนะมันทำกันจนแบบรู้แล้วว่าแบบ ทีม stunt จะไปท่านี้ไอ้นี่จะเป็นอย่างนั้นไอ้นี่จะเป็นอย่างนี้กล้องมันจะต้องไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราจะเอาอันนี้เราจะเอาอันนี้มันก็เลยเป็นการทำของยากที่เราชำนาญกันมากขึ้นก็เลย เอามันออกมาได้นั่นแหละก็เวลามันถึงจุดนี้เราว่ามันสนุก ก็หลายๆ fact หลายๆข้อมูลนะครับก็ เอาเรื่อง taste รสนิยมก่อนว่าก็เป็นคนชอบสกอร์เซซีเนาะ ชอบหนังสกอร์เซซีชอบหนัง film noir เติบโตมาจากตระกูลหนัง film noir เกือบทั้งหมดชอบหนัง film noir เป็นชีวิตจิตใจ ชอบฟินเชอร์ชอบสกอร์เซซีชอบอะไรเงี้ย ก็มีลักษณะของงานที่เราจะเสพแบบนั้น หนังสือที่อ่านก็เป็นแบบนั้น ชอบอ่านข่าวอาชญากรรมแปลกๆประหลาดๆเคสประหลาดๆและ ชอบสงสัยพฤติกรรมของ คืออะไรที่มันโดดเด่นมากๆเราไม่ค่อยสนใจเราชอบไปสนใจเรื่องแบบ เรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วว่าแบบคนแบบนี้ มันทำอย่างนี้เหรอวะคนมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้มันเหมือนแบบ มือปืนที่เรารู้จัก ที่เราเห็นเงี้ยบางอันมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบเจอกันกับตัวเองอะนะ มือปืนที่เรารู้จักไม่ได้เป็นมือปืนอย่างที่หนังพยายามจะนำเสนอ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนังมือปืนของไอ้พุทธเขานะ ของคุณพุทธเขาก็เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ว่าหมายถึงว่าในโลกว่าแบบเอ้ยบางทีเราเจอแบบ คนนี้เหรอว่ามือปืน แม่งดู ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาสุดๆเลยแต่แบบ ทำงานนี่มันจบเลยอะไรเงี้ยมันก็มีข้อมูลแบบนี้บ้างหรือ อาศัยว่าก็เป็น คือพี่จบโรงเรียน ประจำแห่งหนึ่งชื่อโรงเรียนพปลราชวิทยาลัยครับ คนในโรงเรียนเนี้ยส่วนใหญ่ ไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอ่ะก็มักจะไปเป็นตำรวจ มักจะเป็นสายสืบมักจะไปเป็นทหารมักจะไปเป็นก็ทำงานอย่างนี้กันเยอะพี่ก็จะมีข้อมูลชุดข้อมูลที่เคสมันมีพี่ก็จะไปนั่งหาเพื่อนพี่แบบนั่งคุยกันมันก็จะมีเคสที่มันไม่ได้ถูกบันทึกอ่ะ เคสที่มันไม่ได้ถูกแบบบันทึกอ่ะโจรปล้นทองมันมี character แบบนี้ไอ้นี่แม่งทำอย่างนี้เพื่อแบบนี้บางทีฟังแล้วมันก็แบบเว้ยมันน่าสนใจว่ะ มันไม่เท่ มันไม่เท่แต่มันเท่ คือมันไม่สมบูรณ์เอางี้พูดง่ายว่ามันจะมีความบิดเบี้ยวอ่ะ บิดเบี้ยวบางอย่างมันจะไม่ใช่คือเราอาจจะถูก หนังฮ่องกงออกแบบโลกอาชญากรรมเขาไว้แบบหนึ่งฮอลลีวูดออกแบบโลกอาชญากรรมเขาไว้แบบหนึ่ง ความเป็นแก๊งสเตอร์ที่เราถูกปูมาในหนัง มันอาจจะแบบหนึ่งแต่พี่รู้สึกว่าความไทยๆเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันมีเสน่ห์ แล้วพี่ก็พยายามจะใส่บางทีมันก็เป็นเรื่องแบบไม่ได้ทำงานอะไรบางอันก็ได้ผลบางอันก็ไม่ได้ผลอย่างเช่นแบบตัวละครพี่สังเกตได้มันจะชอบ นักฆ่าที่แม่งชอบกินทุเรียนมั่ง ชอบแดกขนุนมั่งอะไรเงี้ย คือนึกออกว่า มันจะมีความ contrast อะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่แบบ พอนักฆ่าปุ๊บก็จะต้อง ดิบเถื่อนหน้าบิดหน้าเบี้ยวมาเป็นแบบให้มัน cliché อ่ะก็พยายามจะหยอดใส่ไอ้กลิ่นอายอะไรบางอย่างลงไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีเสน่ห์ของมันบางอย่างนะเช่น บางคนมันก็คือเป็นเรื่องอย่างคล้ายๆคล้ายๆอย่างเสือดำอย่างนี้แหละว่าแบบ โหมยิงปืนเก่งที่หมายมันต่อสู้เก่งมาก แม่งคิดเงินไม่เป็น เนี่ยไอ้ความแบบความไม่สมบูรณ์อะไรบางอย่างนี่แหละที่พี่ว่า มันน่าสนใจ คือจริงชีวิตจริงรู้จักตำรวจดีๆเยอะนะ เยอะมากด้วยนะตำรวจดีๆจริงๆที่แบบ ซึ่งสิ่งที่เห็นก็คือแม้กระทั่งตำรวจดีๆจริงๆเขาก็ยังเล่าว่า มันก็มีตำรวจแบบนี้อยู่จริงๆตำรวจไม่ดีมันก็มีอยู่จริงๆเนี่ยเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่แค่ตำรวจหรอกคือตำรวจมันอาจจะเป็นเป้าที่ง่ายสำหรับการบอกในการ คือประโยคที่บอกว่ามึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าเนี่ยมันเข้าใจง่ายไม่ว่าคนที่มีปืนมีอำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือเนี่ย บางทีมันก็ คือหนังทำหน้าที่บอกนิดๆว่าแบบ มีคนเห็นนะ
นี่ก็ต้องบอก
ว่ามันมีคนเห็นนะ คือสื่อมวลชนรุ่นพี่ก็ถูกสอนว่าคุณเป็นหมาเฝ้าบ้านอ่ะ คุณก็มีหน้าที่ในการเฝ้าระวังหรือว่าอะไรบางอย่างไม่ว่าคุณจะมันถ้าเป็นนักข่าวเขาอาจจะทำข่าวคุณผมเป็นคนทำหนังผมก็ แค่บอกว่า มันมีคนเห็นนะแต่คุณไม่ต้องร้อนตัวหรอกว่า เป็นคุณเพราะถ้าคุณไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไงแต่ถามว่ามันมีไหมมันมีไง แต่มันไม่ได้บอกว่าประเทศไทยมันไม่ดีเลยเหรอทั้งโลกแม่งเป็นอย่างนี้
มันมีอย่างนี้ตลอดแหละมันมีทุกประเทศแหละ
มันมีทุกประเทศมันมีทั่วโลกแหละมันก็แล้วมันไม่ใช่แค่อาชีพเดียวเพียงแต่ว่า หนังผมว่าด้วยเรื่องของโจรกับตำรวจ มันก็หรือว่าอาชญากรรมมันก็มักจะมาคู่กันไงสมมติผมไปทำเรื่องอาชญากรรมกับหน่วยกู้ภัย ในบางกอกเบเกกิ้งอ่ะผมไม่ได้พูดถึงตำรวจ ไอ้หน่วยกู้ภัยยังมีด้านมืดของตัวเองเลยวันหนึ่งผมไปทำงานเรื่องวงการครู เอ้าครูพนอไอ้โรงเรียนครูพนอเนี่ยไอ้ครูพละอะไรมันก็ยังข่มขืนเด็กเลย คือ ไม่ว่าผมจะจับอันไหนอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีด้านสองด้านเสมอแล้วก็คนมันเป็นหน้าที่ของแค่คนทำงานของหน้าที่ของหนัง แบบหนึ่งแล้วกันมันอาจจะไม่ใช่คือในเรื่องของการถ่ายทอดความบันเทิงความอะไรเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง แต่สาระสำคัญของมันก็อาจจะต้องมีในแง่ของการเป็นกล้องอะที่แบบ คนดูก็รู้สึกว่ามันมีจริงเนาะในสังคมเนี่ยว่าแน่นอนอยู่แล้ว เวลาจะไปผ่านกองเซ็นเซอร์เขาก็ต้องตรวจสอบ เมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่ทะเลาะเราก็เถียงกันอ่ะ อย่างนี้มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของวงการนั้นไม่ดีวงการนี้ไม่ดี แต่พี่ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเลยไงว่าแบบว่าเฮ้ยมันมี ทุกวงการแรก ไม่เห็นมีวงการไหนขาวสะอาดวงการพระมันยังไม่ขาวเลย มันจะเป็นอะไรเอาอะไรมาขาววงการสีขาวมันยังไม่ขาวเลย เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าเราพูดถึงมันแบบนั้น และก็พูดในมุมของคนดีๆมันก็มี คนอย่างขุนพันธ์เขาก็เป็นคนดี ถูกไหมก็เป็นตำรวจที่เป็นคนดีก็พยายามพิสูจน์เพียงแต่ว่าอย่างขุนพันธ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความ สิ่งที่มันต้องมีตำรวจไม่ดีด้วยเพราะว่า มันจะมาช่วยทำให้ตำรวจดีอย่างขุนพันธ์เหนื่อยขึ้นไง ว่ากว่าจะพิสูจน์ว่าเอ้ยการเป็นตำรวจที่ดี มันไม่ง่ายนะเนี่ยมันก็ต้องเจอว่ามันไม่ใช่แค่การไปปราบโจรร้ายไงเพราะว่าคนในองค์กรคุณเองนี่แหละที่เล่นแร่แปรธาตุกันคุณก็ต้องต่อสู้ด้วย
แต่ก็มี
อีลองของนี่แหละ <laughs> อีลองของนี่แหละมันโหตั้งแต่นั้นมานี่ยาวเลย คือ ไม่มีความรู้เลยนะไม่ได้ใกล้เคียงไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้อินด้วยไม่ได้ อะไรสักอย่างไม่รู้เรื่องเลย แต่จุดเริ่มต้นมันเกิดจากลองของ คือตอนนู้นนะยุคลองของมัน20 กว่าปีแล้วนะ มันมีแต่หนังผี และเวลาเขาจะให้ผู้กำกับหนังใหม่ เริ่มทำหนังเนี่ยนายทุนก็ใช้ทำหนังผี เพราะว่ามัน make sure ในแง่ของการขายได้ ในแง่ของ marketing ว่าอย่างน้อยเขาขายตัวไม่ได้เขาก็ยังขายตลาดขายเข่งขายอะไรก็ว่ากันไปหมายถึงว่าขายเข่งหมายถึง ขายสายขายไปตามแบบขายหนังอะต่างประเทศขายไปเป็นหนังลงไปเป็น แผ่นลงไปเป็นยุคนั้นเป็นหนังแผ่นหรืออะไรเขาก็ยังคืนได้นะครับว่าทุกคนจะต้องทำหนังผี และ แต่พี่รู้สึกว่าหนังผีมันเยอะมากตอนนั้นน่ะหนังผีมันเยอะมากแล้วมันก็เหมือนกันคือได้รับอิทธิพลจาก จูออนมั่งจากอะไรลักษณะของผีมันก็จะคล้ายๆกันไปหมดอะไรเงี้ย ก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นคนจุดเริ่มต้นว่าไปบอกเขาว่าไม่อยากทำหนังผี แต่ขอใช้เป็นชื่อช่องว่า horror ได้ไหมแล้วบอกเขา horror ยังไงเราพูดถึงอะไรเราบอกอ่ะเขาของก็ไสยศาสตร์ ของพอหลังจากนั้นน่ะพอพบว่าของพวกละของมันเป็นยังไงของมันเป็นยังไงปุ๊บคราวนี้ก็ research นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ก็เจอกับคุณขึกเนี่ย
อืมนี่แหละผมถามอยู่พี่เจอพี่คึกได้ยังไง
ขึกเนี่ย magic director ของเราเนี่ยคือ ขึกเป็นรุ่นน้อง ในแก๊งโรนินทีมด้วยกันเนี่ยขึกเนี่ยเป็นรุ่นน้องถ้าโดยสายตรงอ่ะเขาเป็นรุ่นน้องพี่ตั้ม ผู้กำกับพนอนี่แหละ เขาเป็นรุ่นน้องในมหาลัยแต่แล้วเขาก็ชอบสิ่งเหล่านี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็เจอขึกมาตั้งแต่เริ่มทำงานใหม่ๆแล้วมันก็ มาช่วยงานในกองถ่ายมาอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมีความเอกลักษณ์ของเขาอะแบบสักเต็มตัวเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ตอนนั้นอะใครจะไป research ไอ้เรื่องแบบนี้ได้ นึกออกไหมมันก็ต้องให้คนที่มันชอบ ไอ้คือเนี่ยเขาสายลึกไงเขาสายลึกเขาก็ไปเขาก็หามาเขาก็ไปเข้าป่าเข้าดงไปหาอาจารย์หาฤาษีหาอะไรไม่รู้ของเขาว่ามันมีไสยศาสตร์แบบนั้นแบบนี้ท่องแบบนั้นแบบนี้แต่ละเป็นยันแบบที่มะหมี่ท่องเนี่ยภาษาตอนนั้นเป็นบอกว่ามนต์เขมรก็ไปหามนต์เขมรมาจนได้อะไรเงี้ย จะเอามนต์ประเทศไหนอะไอ้นี่แม่งไปหาที่มาที่ไปได้ทางนั้นเงี้ยและ อย่างในข้างบ้านเนี่ยอันนี้ตลกข้างบ้านเนี่ยผี ดุจริง
อืม
ในกองถ่ายเนี่ย บ้านที่ไปถ่ายเนี่ย แบบ หลายอย่างอะวิญญาณสัมภเวสีอะไรกันไม่รู้เอาพระมา
ใช้ location จริง
ใช้ location จริงใช้ location จริง
หมายถึงว่า location จริงคือเรื่องเล่าได้เลย
ไม่รู้แต่ไม่น่าจะใช่หรอกมันจะผมไม่งั้นมันจะแบบกลมไปแต่เคยมีแอบคิดกันว่าแบบ อันนี้มันอะไรโดนใจให้กูวนกลับมาในบ้านนี่มันเกิดเรื่องปะวะแต่เป็นบ้านที่บ้านร้างแล้วก็ นั่นแหละตั้งแต่พอบวงสรวงก็ ไฟมันไหม้โต๊ะบวงสรวง ประตูเปิดประตูปิด อะไรเงี้ยแล้วก็พราหมณ์เพิ่มหันมาบอกว่าแบบ เอาไม่อยู่แล้วครับพี่เอาไม่อยู่แล้วครับพี่อะไรเงี้ยจนต้องไปเอาเชิญพระมาทำพิธีพระก็บอกว่าหาเรื่องแล้วมาทำอะไรกันในนี้อยู่กันเป็นคอมมูนเลยเนี่ยในนี้อะไรเงี้ยพระทำพิธีกันแล้วจนต้อง สุดท้ายอ่ะทีมงานกลัวกันนักแสดงกลัวกันต้องเอาดิวไอ้ขึกนี่แหละกลับมาจันขึกเนี่ยอยู่ประจำกองเป็นหนังที่ต้องมีหมอผีประจำกองอ่ะ ไอ้ขึกก็ต้องคอยเข้าไปเอามีดหมอไปนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นก็ทำพิธีขึกก็ช่วยกันร่วมแบบเป็นลูกมือของพระเขาก็ทำ อัญเชิญดวงวิญญาณพวกนี้ออกไปในการทำงาน
ก็ไปไหมไป
เราไม่รู้หรอก
ไปช่วย
<laughs> เนี่ยว่าเพียงแต่ว่าเอางี้ตอนระหว่างเตรียมงานมีแต่ปัญหา แล้วก็มีคนเห็นเยอะมาก block shot อยู่ก็มีคนเห็นมองไปข้างหลังพี่แล้วก็แบบ นั่งจะร้องไห้มองมาทางพี่อย่างเงี้ย แล้วมันก็เห็นนะไม่รู้ข้างหลังพี่แล้วมองพี่โขมออกมาพี่โขมออกมาพี่โขมออกมาอะไรเงี้ยตอนทำงานกันนะแต่พอทำพิธีแล้ว ก็เบาลงก็ถ่ายทำได้เหมือนไม่มีอะไรแต่พี่ไม่ใช่คนเห็น
อ๋อ
พี่ไม่ใช่มนุษย์เห็น ไม่ใช่มนุษย์ที่เห็นเป็นตัวตัวแต่คนเห็นเนี่ยอย่าง โบกี้เงี้ยโบกี้ไลออนเนี่ยโบกี้เนี่ยมันเป็นคนเขาเป็นน้องเป็นคนเห็นผีอ่ะ คนมี sense อ่ะแล้วโบกี้ก็พูดตลอดเลยบอกไม่มีพี่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละตรงนี้แหละเขามายืนดูตรงนี้จนหลังๆแล้วบอกว่าบอก โอเค หยุด <laughs> ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าแล้วก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่รู้พี่ทำงานเสร็จแล้วพี่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย บิด
มีไหม มีไหมแบบดาราที่ไม่เชื่อ
ไม่บิดคือจะคอยเตือน คือจะคอยบอกว่า พี่อย่าท่องหมดนะบอกนักแสดงบอกอะไรว่าอย่าท่องหมด เพราะว่าสมมุติว่าเขาจะอยากจะได้มนต์เรียกผีอันนี้เขาก็จะไปหาอาจารย์คนนี้มา ซึ่งมันก็คือชุดความรู้แบบที่เขาเชื่อเนาะว่าเขาอาจารย์คนนี้ก็จะเตือนมาบอกว่าอย่าท่องหมดนะ ให้เปลี่ยนบางคำ ท่องหมดมาจริงนะ ท่องจริงมาจริงนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอย่างมนเกือบทุกมนอ่ะมนยันมนตั้งแต่มนบะหมี่อะไรมาเราเอาท่อนสุดท้ายมาบิด ให้มันเป็นแต่งเป็นอย่างอื่นไปอ่ะ เพื่อไม่ให้มัน 100% อันนี้ก็ข้อที่หนึ่งนะวิธีการที่หนึ่งที่ เพื่อความสบายใจ สองเราก็ทำพิธีไหว้ขอขมาใดๆเพื่อความสบายใจอีกเช่นกันของเนี้ยมัน พอเราเป็น director เราเป็น เหมือนกัปตันนะเนาะ มันอาจจะไม่ได้มองมิติเดียวคือมิติของความจริงหรือไม่จริง มันมีจริงเหรอผีมันมีจริงหรือไสยศาสตร์มันไม่ใช่แล้วมันคือในมิติของความว่ามันมีคนกลัวกับคนไม่กลัวเพื่อให้งานรันไปได้ให้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นให้ดีสบายใจที่สุดพี่จำเป็นต้องเชื่อไว้ก่อนว่ามันมีจริง ซึ่งพี่ไม่เคยเห็นพี่ไม่เคยเจอแต่ถามว่า ทำยังไง ก็หนึ่งแล้วก็คงไม่ทะลึ่งอย่างเงี้ยไม่พี่ไม่ใช่คือเราไปถ่ายหนังเราไม่ใช่รายการคนท้าผีไง คือมันก็ไม่มีเหตุที่จะแบบว่า หรือว่าแบบทีมงานบางคนก็มีปากเก่งอะไรเงี้ยเอ้ยมึงออกมาเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะต่อว่าต่อขานกันไป ก็มีอย่างเงี้ยเนี่ยก็เต็มมือเต็มไม้พระที่ไปทำก็บอกว่าใส่ไว้นะอย่าผ่อนนะอะไรเงี้ยเราก็ใส่ แจกทีมงานได้ก็แจกทีมงาน หรือพอเสร็จข้างบ้านเนี่ยเสร็จปุ๊บพี่ไปอาบน้ำมนต์เลยนะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครโดยสารมาด้วยหรือเปล่าเต็มบ่าไปหรือเปล่าก็ไปให้มันสบายใจกันดีกว่าของนี้